สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Power Grip นะ ผมสั่งมาจากประเทศจีนเลยนะครับ ราคา 300 กว่าบาทเอง เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ สภาพกล่องยับเยินเลย 1 อาทิตย์พอดีครับของมา อ๋อมีกล่องด้านในอีกชั้นหนึ่ง มีของแถม อันนี้เป็นของแถมนะครับ ก็แถมมาด้วยในชุด นี่ครับ เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้ อ่านว่าอะไร Q C Q C Qisyker เหรอ อ่านว่า Qisyker ไหม ยี่ห้อมัน เปิดดูกันเลยนะครับ เปิดดูกันเลย นี่ครับ Power Grip โอ้หนักค่อนข้างหนัก โอ้ยทำไมร้อนร้อนจังเลย ร้อนมาก เพราะแดดร้อนหรือเปล่า แดดร้อนมากครับ นี่มีสาย แล้วก็คู่มือ คู่มือเราไม่ดูแล้ว นี่มีสายตัวนี้ให้ น่าจะ 20 เซน Type C to Type C นะ 20 เซน อันนี้เป็น Type A to Type C น่าจะไว้ชาร์จ อันนี้ไว้ใช้กับกล้อง GoPro เดี๋ยวลอง test มีแบตไหม โอเค มีแบตอยู่ 2 ขีด ทำไมร้อนจังเลย เราใส่หัวนี้ก่อน ใส่ได้ไหมนะ ได้แล้ว เสร็จแล้ว นี่ ปกติผมจะใช้แบบนี้ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ 3 ก้อนเลย ถ่ายได้แป๊บเดียวก็หมดแล้ว ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาลองใช้ดู เดี๋ยวลอง test ดูนะ อันนี้เป็น GoPro 7 นะครับ เก่ามากแล้ว ซื้อตั้งแต่รุ่นแรกๆ GoPro 7 ซื้อมานานมากแล้ว เราถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ใส่กลับไปในเคสของมัน แล้วก็ใส่เข้ากับตัวนี้ อันนี้ที่แถมมาก็ใช้ได้นะครับ เป็นพลาสติกเนาะ โอเค เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวสายนี้เราก็เสียบตรงนี้เป็น Type C แล้วก็เสียบเข้ากับกล้อง ปึ๊บ โอเคเปิดกล้องดูนะครับ โอเค ได้นะครับนี่ขึ้นแล้ว ใช้งานได้ครับ อันนี้ผมไม่ใส่ อันนี้ผมไม่ใส่ Battery นะมันขึ้นว่า no bat นะครับ no bat ก็ใช้ได้ครับ ก็ถ่ายได้ครับ แล้วกดถ่ายดูนะครับ โอเคถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ นี่นาโน แบบนี้พอผ่านไหมนี่ครับ น้ำหนักก็โอเคสวยพอสมควร สวยงามเลยครับ มันเป็น รุ่นนี้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเขียนไหมนี่มีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับว่า 6,000 มิลลิแอมป์ ก็ถือว่าเยอะเลย แต่ไม่รู้ว่าจะ 6,000 จริงหรือเปล่านะครับ ก็ขนาดพอมือนะครับ ข้างล่างจะมีสกรู1/4นะครับเป็นสกรูมาตรฐาน เราสามารถเอาขาตั้งแบบขาตั้งกล้องทั่วไป มาใช้ เราสามารถเอาขาตั้งกล้องทั่วไปมาสวมใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดู โอเค ใส่โอเค นี่ครับ นี่เป็นแบบที่ตั้งได้ ตั้งได้ แต่ต้องหาน่าจะหาเฉพาะของมันดีกว่า อันนี้มันมีหัวบอลที่สามารถปรับได้ เดี๋ยวหาแบบไม่มีหัวบอลดีกว่า มันจะได้ตรงเนาะนี่ครับ โอเคเรียบร้อย อันนี้ผมได้มาราคา320กว่าบาทนะครับใส่โค้ดแล้วเหลือ320บาทพร้อมส่งเลย โอเคนะครับมาตรฐานผ่านเลย ก็ถ่ายได้สบายเลยครับทีนี้ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตจะหมดหรือไม่หมดนะครับทีนี้ ถ่ายยาวๆได้เลยกังวลอย่างเดียวก็คือตัวเครื่องจะร้อนหรือเปล่า แค่นั้นเองครับ พอร้อนแล้วมันจะตัดเลย โอเคถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ที่ตรงคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผม ลงลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะขอบคุณมากครับบ๊ายบาย